สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ ADV 150 หลายคนสงสัยว่าพอมีตัว ADV 350 แล้วเนี่ย ตัว ADV 150 ยังมีผลิตอยู่ไหม แทนคำตอบค่ะ
อย่างที่เซลล์พี่นกบอกหลายคนเข้าใจว่า พอปล่อยตัว 350 ออกมาแล้ว ตัว 150 เนี่ยยังจะมีผลิตอีกไหม ตอนแรกก็คิดว่าไม่ผลิตเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเห็นทยอยออกมาเรื่อยๆ ก็ช่วงหนึ่งก็ยอดขายหายไปเหมือนกันนะคะ พอลูกค้าเห็นว่าแบบเอ้ยยังมีผลิตอยู่นะคะ ก็เริ่มกลับมา แล้วก็ตัวที่จอดให้ดูตรงนี้ก็จะเป็นตัว ADV ล้อทองรุ่น ABS ค่ะ ตัว ADV 150 ของเขาผลิตออกมาเป็น ABS เลยนะคะ โดยที่ผลิตออกมาทั้งหมดเนี่ยมี 4 สี ก็สีแรกก็จะเป็นสีดำคันที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นล้อสีทอง แล้วก็จะมีสีขาว ก็เป็นล้อสีทองเหมือนกัน ส่วนสีอีก 2 สีจะเป็นสีเทา และก็สีแดงนะคะ ซึ่งจะให้ล้อที่เป็นล้อแม็กก้านสีดำมานะคะ ก็จะมี ล้อ 2 สีแต่ว่าเป็น ABS ทั้ง 2 type เลย ในส่วนของ Dimension ของตัวรถนะคะ โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ของ ADV ของเขาจะมีในส่วนของ Dimension ที่ใหญ่กว่าทั้งในส่วนของ PCX แล้วก็ในส่วนของตัว Click 160 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความยาวตัวรถนะคะ ความสูงของตัวรถ แล้วก็ความสูงจาก พื้นนะคะ จนถึงเบาะเนี่ยของ ADV ก็จะสูงกว่านะคะ จอดเทียบกันก็จะเห็นได้เลยว่าของ ADV เนี่ยของเขาจะดูแบบสูงสุดนะคะใน 3 ตัวนี้
ในส่วนของส่วนหน้านะคะ ในส่วนของไฟ ของเขาก็จะเป็น ไฟที่ เป็นลักษณะกดต่ำลงมานะคะ นิดนึงให้ดูแบบมีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูเท่นั่นเองค่ะ ในส่วนของชิวนะคะ เดี๋ยวให้ดูชิวหน้ากันของ ADV ก็จะเป็นชิวที่แบบปรับได้นะคะ ตัวนี้ ปรับได้ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นรถแบบสไตล์ลุยนิดนึงนะคะ ก็เวลาที่ขับระยะทางไกลๆเนาะต้องการแบบให้มันมีการบังลมเพิ่มขึ้นก็สามารถปรับชิวขึ้นมาได้ แต่ถ้าไม่ใช้ก็คือเอาเก็บลงมาแบบนี้ได้ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีแค่ในส่วนของตัว ADV เนาะที่เป็นไฟเลี้ยวแยกส่วนออกมานะคะ ระบบเบรกนะคะ อันนี้จะเป็นอย่างที่บอกว่าของตัว ADV นะคะ ของเขาจะให้มาเป็นแบบ ABS เลยพร้อมกับ ตัวปั๊มเบรกของนิชชินนะคะ ให้มาแบบ2 pot ในส่วนของระบบเบรกหลังของตัว ADV 150 นะคะ ก็เป็นแบบดิสเบรกนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้ ABS มาเสริมอีกนิดนึงในส่วนของโช้คอัพนะคะ ของตัว ADV บอกเลยว่าให้มาอย่างจัดเต็มนั่นก็คือเป็นโช้คอัพของโชวะนะคะ ซึ่งเป็น sub tank ด้วย ให้การแบบรับแรงกระแทกได้ดีมากๆ เบาะของ ADV จะเป็นแบบมีระบบ stop seat ตัวนี้นะคะ คือเปิดมาแล้วเขาจะไม่ร่วงกระแทกลงมานะคะ ก็ช่วยในเรื่องของเสริมความปลอดภัยแล้วก็ U-box ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ U-box ขนาดใหญ่เลยเนาะสามารถใส่หมวกกันน็อกเนี่ย ใส่ได้แบบเต็มใบถึง 2 ใบนะคะ ADV นะคะนี่มาดูใกล้ๆ ขนาดยางของเขานะคะจะอยู่ที่ 110/80 ขอบ 14 ส่วนยางตัวยางเนี่ยเป็นยางแบบ Dual Purpose นะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ใช้กับการขับขี่ได้ทั้งทางฝุ่นและก็ทางเรียบนั่นเองค่ะ